อ่าเหมือนเดิม finish depth เราจะให้ลึกเท่าไหร่ ลึกห้ามิลเพราะวัสดุเราหนาสิบมิลอ่าอยากให้ลึกห้ามิลก็ใส่
อ่า สิบมิลอ่า
finish ห้ามิล Z Z สิบ สิบอยู่แล้ว
สิบนะเพราะมันจำจำค่าเดิม
อ่า เลือกดอกเราจะมา add ดอกนะครับถ้ามีค่าดอกสามมิลอยู่แล้วเราก็เลือกได้เลย ก็เลือก select ไปเลย
อ่า
step down เราจะลงเท่าไหร่ทีเดียวก็ห้า
ทีเดียว
ทีนี้ก็จะมีคำสั่ง ว่าสแกนปาดซ้ายขวากับปาดปาดตามวงกลมให้เราเลือกเป็นวงกลม
อ๋อ อ่า อ่า
ถ้าปาดหน้าโต๊ะเราก็เลือก raster อ่าอันนี้คือมันก็จะวิ่งวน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 เป็นวงกลม
อ่าไปกดหอย
ไอ้ตัวเนี้ยคือมันจะวิ่งปาดจากล่างขึ้นบนอันนี้ไม่ค่อยเหมาะกับงาน
ปัดปลา อ่า
อันนี้มันเหมาะกับปาดโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาดิจบแล้ว
มันอ่าเสร็จแล้ว
material สิบ
เออ
ตั้งชื่อที่จำได้หนึ่ง now
material สิบ
material สิบก็ความหนาไงความหนามันสิบความหนาความหนาโดยรวม
อ๋อเอาหน้านี้หน้านี้มันถามความหนาอย่างเดียว
ความหนาอย่างเดียวตรงเนี้ยอันสุดท้าย
ถ้าลึกอยู่ที่เรื่องตัวนู้น
ความลึกอยู่บน
อ่า
อันนี้คือความหนาของ material เรา
แต่แต่หน้าเนี้ยก็คือหนาไอของเราวัสดุของเราหนาเท่าไหร่ก็ต้องใส่เออ
หนาจริงเท่าไหร่ใช่หนาจริงเท่าไหร่ใส่เท่านั้น
อ๋อ
ได้ขุดละ
อ่า
เราจะตัดตัวนอกเราก็ไปกดตัวนอก
อ่าไปเรื่องคำสั่ง
ออกมาจากนี้ไปเลือกคำสั่งตัด
อ่า
เหมือนเดิมจะตัดเท่าไหร่สิบมิล
อันนี้ไม่มีอะไร
แล้วเราทำขุดก่อนใช่ไหม
อ่าต้องทำขุดก่อนเลือกดอกจากดอกสามมิล
อ่า
สมมุติจะเอาดอกอื่นไหม
เอาดอกเอาดอกอื่นเลยเอาดอกอื่นเลยก็ได้
อ่าสมมุติจะ add ดอกอื่นเราจะเราจะตัดหกมิลทำไงก็ add ดอกอื่นเดี๋ย
แอด
ตั้งชื่ออ่ะสมมุติ cut หกมิล
ดอกตัด
เลือกดอกหน้าตัดหน้าตัดเป็นหน้าตัดอย่างนี้
อ่า อ่า
ตั้งชื่อที่จำได้หกมิล
อันนี้ชื่อ
ลึกเท่าไหร่เราจะตัดสิบมิลก็ใส่สิบ
อันนี้อันนี้เป็นแค่ชื่อดอกใช่ไหมตั้งชื่อดอกใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ชื่อดอกอันนี้ขนาดดอกจริง
เออในขนาดดอกจริง
อันนี้เราใส่สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อ่า
อ่าหมื่นแปด หนึ่งแปดหนึ่งสองสาม หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น โอเค เลือกดอก เปลี่ยนวิ่งการวิ่งของดอกให้เป็นย้อนเข็ม เลื่อนลงมาความหนามันเป็นสิบอยู่แล้วไม่ต้องยุ่งตั้งชื่อที่จำได้เลยสอง
อ่า
now
อ่า
เราจะได้ไฟล์ตัด
อ่าครับ
ทีนี้เราจะเซฟออกไปยังไง
แล้วเนี่ยมันเป็นโค้งแบบนี้เหรอหรือว่าเป็นเหลี่ยม
มัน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 โค้งอย่างนี้แล้วแต่ว่าไฟล์จะพอตัดจริงมันจะมันจะได้เหลี่ยมออกมาเพราะมันมันจะเข้าโค้งไง
ได้ฉากใช่ปะ
มันจะเข้าโค้งโค้งมาเป็นฉากไง
แต่งานเราคือเป็น
อ่า งานมันเป็นฉากงานเป็น
เหลี่ยมใช่ไหม
อ๋อ
ฉากอ่า ทีนี้เราจะเซฟไปยังไง to part save to part เราจะเอาสามมิลเอาขุดสามมิลไปก่อนใช่ไหมเราก็เลื่อนขวา
อ่าคุณเอาไปก่อน อืม
ถ้าดอกเราคนละดอกเราก็ต้องเซฟแยกเราก็เลื่อนไปทางขวาก่อน
อ่า
แล้วก็เซฟแยกออกไปตั้งชื่อแล้วแต่ เอากลับมาเอาหกมิลไปตั้งชื่อแล้วแต่
เอาเอาไปพร้อมกันไม่ได้เหรอ
แต่ถ้าสมมุติดอกเราเราเป็นดอกเดียวกันมันมีสองกรณีนะถ้ามันมีสองดอกคนละดอกอะถ้าเป็นเครื่องธรรมดาไม่ใช่ออโต้อะ
อ๋อเออถ้าเป็นหนึ่งหกก็ได้
ถ้ามันเป็นเครื่องธรรมดาเราต้องตัดสามมิลจบก่อน
ไม่ได้ อ่า
พอกลับมาปุ๊บเราค่อยเปลี่ยนเป็นดอกหกมิลแล้วก็สั่งตัดใหม่ แต่ถ้าเราเป็นดอกเดียวกันถ้ามันเป็นดอกเดียวกันอ่ะมันสามารถใช้คำสั่งเดียวกันได้คือพอสมมุติมันเป็นทั้งคู่มันเป็นสามมิลหมด
อืม
เราก็สามารถใช้ไปด้วยกันได้เลยไปด้วยกันทำยังไงอ่ะก็เอาขุดไปก่อน
อืม
เอาตัดตามไปให้ขุดอยู่บนตัดอยู่ล่าง
อันนี้อันนี้เฉพาะ เอ็ม หก เฉพาะดอกเปลี่ยนเออเปลี่ยน
อ่าเฉพาะเอ็ม หก อ่า
แต่ถ้าตัวธรรมดาก็ต้องมาเปลี่ยนดอกใช่ไหม
หัวออโต้
ก็ต้องเปลี่ยนดอกเปลี่ยนดอกเราต้องเซฟ
ถ้า
มันมันจะอยู่ได้เองเหรอ
แยก
ถ้าเดี๋ยวสอน king cutting สอน king cutting เขาดีกว่า
อ่ะอันนี้สำหรับ clean cutting
อ่า
ถ้าเรา clean cutting ก็ต้องแยกแยก save ไง ก็ต้องเอาดอกสามมิลไปก่อนแล้วก็เอาดอกหกมิลไป
อ๋อก็คือต้องเป็นสองไฟล์
สองไฟล์ แต่ถ้าขุดกับตัดเราเป็นดอกเดียวกันอ่ะดอกสามมิลอ่ะ เราก็เอาไปเอาไปเรียงด้วยกันได้เลย
เป็นฝ่ายเดียว
แล้วตอนที่มันจบอ่ะ
มันจะมันจะ auto พอเล่นไฟล์หนึ่งเสร็จปุ๊บมันจะเล่นไฟล์สองให้เลย มันจะ save เป็นไฟล์เดียว
แล้วเรา save แยกคือ
ถ้า save แยกก็คือสำหรับแยกดอก
เวลามันตัดเสร็จไอ้ขุดเสร็จปุ๊บแล้วมันที่วิ่งกลับมาไง
เราก็ต้องเปลี่ยนไฟล์ เราก็ต้องมันจะวิ่งกลับมาเราก็เปลี่ยนไฟล์ใหม่
เออเป็นเออ
อ๋อเปลี่ยนไฟล์ใหม่
เออเปลี่ยนไฟล์เปลี่ยนดอก
แต่ แต่ถามแต่ถามแต่ถามมาเห็นมันมีในบ่ได้แต่วิ่งกลับมาปุ๊บแต่มึงต้องอยู่ไงต้องอยู่
แล้วหัวมันอ่ะ
อืม
ต้องอยู่ต้องอยู่รอเปลี่ยนดอกไงถ้าหนูมาอยู่ปุ๊บมันกลับมาปุ๊บมันก็อีตัดออกไปเลย
ต้องอยู่เปล่า
เราต้องกดพอด บอกว่า
บอกก็ยกเลิกเลย
เดี๋ยวพาไปดูหน้าเครื่องไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวรู้หน้าเครื่องอ่ะ อันนี้ก็หลักการประมาณนี้
อ่า
ขุดกับตัดจบแล้ว สมมติอันเนี้ยเราต้องการขุด อ่าเราก็จะมีกรณีหนึ่ง ไอเนี้ยคือการที่เราเราขุดเราขุดวงในนี้ สมมุติเราไม่อยากขุดในเนี้ยเราอยากขุดนอกเพื่อให้วงกลมมันนูนถูกไหม
คุมทั้งหมด อ่า
พี่ก็แค่เลือกจากจุดเนี้ย กด shift ค้างแล้วมาเลือกอีกจุดหนึ่ง
เออก็เหมือนคุมทั้งหมด
อ่าคุมทั้งหมดนะครับ คุมทั้งหมดแล้วลองสั่งขุดใหม่ อ่าลองดูนะห้าเหมือนเดิม ลงห้าเลือกดอกสามมิล step down ต้องเป็นห้าเพราะว่าเราลงตัดทีเดียว ขุดทีเดียวห้ามิล offset ตั้งชื่อหนึ่งกด now มันจะเลือกรอบนอก คือเรามันจะมันจะไม่อ้างอิงเส้นเดียวข้างใน มันจะอ้างอิงจากเส้นนี้มาเส้นนี้แทน เราก็เลือกทีนี้พอเราเสร็จปุ๊บเราก็จะตัดได้ไหมเราก็เลือกวงนอกอ่ะ เราตัดแล้วก็เลือกคำสั่ง ทู ดี อ่าดอกสิบมิล cut สาม อ่าลง step down ลงสิบ วิ่งทวนเข็ม
แล้วเส้นนอกมันจะเลือกให้เองอ่ะ
ใช่ ตั้งชื่อที่จำได้สองนี่ไง now ได้ละ save พอ save อ่ะถ้าเป็นดอกเดียวกันนะครับถ้าเป็นตัว clean cutting อ่ะ เราสามารถเอาสแกนอ่ะกับตัดไปด้วยกันได้เลย เดี๋ยวมันจะเป็นไฟล์เดียว มันจะ auto เลยพอมันสแกนเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันกลับมาปุ๊บแล้วมันวิ่งไปเลย อ่า มันจะ auto เลยเราก็ save ไปให้เป็นไฟล์เดียวกันเลย
รู้ถึงขอโทษที่โทรศัพท์มันกลับมาโรงเรียนโทรศัพท์ที่แบบ
สองสาม
วิ่งกลับมาโรงเรียน ไม่ได้
เราก็จะได้ไฟล์มาแล้วสองสามตัวนี้พร้อมตัด